ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ด้านหน้า วิหารขององค์หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นพระพุทธรูปที่สำคัญที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ไปพบไปเจอที่สุโขทัยเมื่อพ.ศ. 2452 เสร็จแล้วก็ได้อัญเชิญมากรุงเทพเสร็จแล้วก็ได้อัญเชิญจากกรุงเทพมาเมื่อเดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2458 หลวงพ่อพระร่วงเป็นพระพุทธรูปยืนปางห้ามญาติสูง 12 ศอก 4 นิ้ว ปัจจุบันก็จะมีอายุ 107 ปี ไว้ณวิหารด้านทิศเหนือแห่งนี้ เป็นวิหารที่หนึ่งขององค์พระปฐมเจดีย์ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่รัชกาลที่ 4 ท่านได้สร้างไว้วิหาร 4 ทิศ วิหารที่หนึ่งแห่งนี้จะมีความสำคัญว่าเป็นวิหารพระประสูติ วิหารที่ 2 ปางตรัสรู้วิหารที่ 3 แสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์วิหารที่ 4 ก็ปรินิพพาน วิหารที่หนึ่งนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้นำหลวงพ่อพระร่วงมาประดิษฐานไว้ตรงนี้ ให้เป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัดนครปฐมจะมีอายุ 107 ปี ปางห้ามญาติพี่น้องประชาชนใครมาใครไปแล้ว ก็จะมากราบมาไหว้องค์หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์มาขอพรของหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์ก็จะให้พรให้ลูกหลานให้ทุกท่านมีอายุยืนยาวนานลูกหลานมีชื่อเสียงครอบครัวมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงยังเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องประชาชนมากราบมาไหว้มาขอพรบางท่านก็มาบนบานศาลกล่าวขอให้หลวงพ่อช่วยเช่นเป็นหนี้เป็นสินเขา ก็มีที่มีทางจะขายมาปลดหนี้ก็ไม่มีใครมาซื้อก็มาจุดธูป9 ดอกบอกหลวงพ่อว่าลูกมีความทุกข์มีความเดือดร้อนมากว่าเป็นหนี้เขามีที่จะขายแต่ก็ไม่มีใครซื้อหลวงพ่อช่วยลูกหน่อยเสร็จแล้วก็ขายได้ก็จะนำไข่ต้มผลไม้พวงมาลัยมาถวายหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์โดยเฉพาะลูกหลานของชาวนครปฐมเมื่อเรียนจบแล้วจะสอบเข้าเป็นข้าราชการก็มาจุดธูป9 ดอกบอกหลวงพ่อให้หลวงพ่อช่วยให้ลูกสอบได้เป็นข้าราชการจุดธูป9 ดอกสอบเข้าเป็นข้าราชการติดทุกท่านทุกคนเลยแต่ถ้ามาบอกว่าลูกไม่อยากเป็นทหารเลยไล่ทหารปีนั้นจะติดเลยผัดหนึ่งเป็นคนแรกเลยเพราะนั้นก็ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์จะมีพี่น้องประชาชนมากราบมาไหว้มาถวายไข่ต้มผลไม้พวงมาลัยเนี่ย1 ปี 365 วันนี้จะมีไข่ต้มผลไม้พวงมาลัยวางที่เท้าหลวงพ่อเป็นประจำทั้งปีเลยนี่ก็คือความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์แล้วรัชกาลที่ 6 ก็ได้ถวายพระนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่าพระร่วงโรจนฤทธิ์ศรีอินทราทิตทันโมภาสมหาวชิราวุธราชปูชนียบพิตรสูง 12 ศอก 4 นิ้วเป็นพระพุทธรูปเนื้อโลหะลงรักปิดทองคำแท้ทั้งองค์ใครมาไหว้มากราบมาบูชาแล้วจะได้สำลิดผลตามที่ขอแล้วหลวงพ่อจะให้พรทุกคนว่าให้มีอายุยืนยาวนานลูกหลานมีชื่อเสียงครอบครัวมีความสุข